ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็ได้นั่งอยู่กับหลวงพ่อครูบาธรรมชัยจังหวัดน่านอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ขอกราบนมัสการหลวงพ่อครับ ครับ เบื้องต้นอยากจะทราบว่าที่มาที่ไปหลวงพ่อที่เอ่ออยู่จังหวัดน่านเนี่ยหลวงพ่อบวชตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็ใครเป็นอาจารย์หลวงพ่อครับ
เออขอเจริญพร อุบาสกอุบาสิกา อาตมาภาพเจ้าสำนักสงฆ์ธรรมชัย
ครับ
ตำบลชัยสถาน อำเภอเมืองจังหวัดน่าน ซึ่งอาตมาภาพ ได้อยู่บ้านปังค่าเป็นเด็กน้อยที่ความทุกข์และยากจน
อืม
มีความลำบากแต่เล็ก
ครับ
ทั้งโยมพ่อและโยมแม่ รถพลิกคว่ำ
อืม
หลายสิบปีแล้ว
อืม
แต่เผอิญอาตมาภาพ ได้เข้าพาโยมพ่อไปรักษาวัดศรีพันต้นน่าน
ครับ
คือหลวงปู่ขัน สุภาจาโลภิกขุ
อ๋อ ครับ
ซึ่งเป็นพระสายเกจิ ดังของภาคเหนือแห่งเมืองล้านนา
ครับ
ซึ่งอาตมาภาพได้เข้าไปกราบหลวงปู่ แต่เผอิญหลวงปู่เห็นอาตมาเป็นเณรน้อย
ครับ
หรือว่าเป็นผู้ที่ฉลาด
ครับ
ที่จะมีแวว ที่จะสืบทอดเจตนารมณ์ของหลวงปู่ได้
ครับ
หลวงปู่เลยซักถามว่าเณรน้อย มาอยู่กับโยมพ่อเหรอ
ครับ
อยากบวชไหม
อืม
แต่อาตมาภาพก็ตอบว่าใจก็อยากจะบวช
ครับ
แต่ยังเรียนหนังสือไม่จบ
อ๋อ ยังเรียนหนังสือไม่จบ
แต่ตอนนั้นอยู่ป สี่
ครับ
อยู่พระเอิญหลวงปู่บอกว่าเราออกก็ได้ละ
<laughs>
เป็นสามเณรเรียนเอาก็ดี
อ๋อ คือหลวงปู่ให้มาเรียนต่อทางธรรม
ทางธรรม
ครับผม
แต่หลวงปู่ถามว่ามีพี่น้องกี่คน
ครับ
เจ็ดคน
อ๋อ
ว่าท่านเป็นคนที่เท่าไหร่คนที่ห้า
ครับ
หลวงปู่ถามว่าอยากอยู่วัดไหม
อืม
ก็อยากอยู่
ครับ
แต่การเข้าวัดมาแล้วหลวงปู่บอกว่ามีโอกาสทุกรูปแต่ถ้ามีความตั้งใจ
ครับ
ก็เป็นพระอริยะได้
อืม
อาตมาบวชพศปีหนึ่งแปด
สองพันห้าร้อยสิบแปด
สิบแปด
นะครับ
และติดตามหลวงปู่ไป
ครับ
แล้วก็อยู่หลวงปู่ความใกล้ชิด
ครับ
ซึ่งเป็นปรมาจารย์หรือพระคณาจารย์ที่สอนวิชาให้
ครับ
หลวงปู่จะรักที่สุด
ครับ
ซึ่งหลวงปู่นั้น จะนอนอยู่บนเตียง
ครับ
แต่อาตมาภาพจะนอนใต้เตียงหลวงปู่ทุกครั้ง
ครับ อ๋อ
ถึงตีสี่หลวงปู่จะเคาะเคาะเตียง
ครับ เคาะยังไงครับหลวงพ่อ
เคาะแบบว่า
อ๋อ
ปลุกให้เราตื่น
ครับ
รู้เวลากำหนด
ครับ
ที่หลวงปู่จะท่อง บทเวทมนต์หรือคาถา
ครับ อ๋อ หลวงปู่ท่านเชี่ยวชาญอะไรเป็นหลักครับหลวงพ่อ
หลวงปู่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับประสานกระดูก
การประสานกระดูกด้วยคาถา
คาถาเวทมนต์
แล้วคาถาที่เป็นคาถาจากไหนยังไงครับหลวงพ่อ
คาถากระดูกนั้นหลวงปู่ได้สืบทอด
ครับ
มาจาก อีกองค์หนึ่งคืออาจารย์หลวงปู่คือหลวงปู่สมุวงศ์เป่ง อดีตเจ้าวาดวัดศรีพันต้นน่าน
อ๋อ ก็คือวัดเดียวกันกับที่หลวงปู่ท่านจำพรรษาอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อแล้ว
หลวงปู่ขันองค์ที่สอง
ครับ
ที่สืบทอดเจตนารมณ์ของ หลวงปู่สมุวงศ์เป่ง
อืม
หลวงปู่ขันองค์ที่สองอาตมาภาพเป็นเณรน้อยที่หลวงปู่
ครับ ถ่ายทอดวิชาให้
ถ่ายทอดวิชา ให้ศึกษา
อืม
ให้จนได้
ครับ ก็คือเป็นคาถาหรือว่าเป็นวิชาจากทางล้านแบบทางล้านนาใช่ไหมครับ
อ่า เป็นตัวขอม
อักษรขอมเลยนะครับ
แห่งเมืองล้านนา
อ๋อ ครับ ทีนี้ หลังจากที่ไปรักษาหรือว่าไปโปรดญาติโยมที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ย หลวงพ่อก็ตามหลวงปู่ท่านไปด้วยใช่ไหมครับ ทุกครั้งเลย
อาตมาติดตามหลวงปู่ไปนั่น ได้ประมาณสิบเก้าปี
อืม
ได้เป็นปียี่สิบ
ครับ
หลวงปู่มรณภาพพศปีสามสิบเก้า
สองห้าสามเก้า
แต่ซึ่งอาตมาภาพ
ครับ
ก็ย้ายออกจากวัดศรีพันต้น
อืม
พศ สองห้าสามเก้าเหมือนกัน
อืม คือพอหลวงปู่ท่านมรณภาพแล้วเนี่ย หลวงหลวงพ่อก็เลยย้ายออกจากวัดศรีพันต้น
ก่อนที่จะออกวัดศรีพันต้นนั้น
ครับ
หลวงปู่ต้องบอกว่า สามเณรน้อยเฮ้ย
ครับ
วิชาที่หลวงปู่ให้แต่ละครั้งละครั้งนั้น
ครับ
ให้จดจำ
อืม
เราก็เลยถามว่าหลวงปู่วิชาตอนไหน
ครับ
ตอนเณรน้อยนอนใต้เตียงไม่รู้เลย
อืม
นะคาถาทุกบททุกบทแล้ว
ครับ
เป็นคาถาลอดช่อง
อืม
ลอดช่องเนี่ยคือลักจือลักจำ
อ๋อ
ก่อนจะออกวัดหลวงปู่
ครับ
ทดสอบแต่ละคำละคำจะชัดเจนไหม
ครับ อ๋อ เรียกว่าหลวงพ่อซึมซับคาถา แล้วก็สรรพวิชาต่างๆ จากการที่หลวงปู่ท่านเคาะเตียง แล้วก็ท่องคาถาช่วงตีสี่ใช่ไหมครับ
ใช่
ทุกวัน
ทุกวัน
เป็นอย่างนี้ทุกวัน
ทุกวัน
หลวงพ่อจำได้ทุกตัวเลย
ทุกตัว
ทุกตัวเลยนะคุณผู้ชม โอ้โห
ทุกตัวเป็นคาถาล้านนาเป็นคาถา
ครับ
ช่วยดวงพลิกชีวิตให้ลูกศิษย์
อืม
คนจะเจ็บ จะป่วย
ครับ ครับ
จะไข้จะทุกข์จะจน
ครับ
คาถาบทนี้แหละเป็นการชี้ทางให้อุบาสกอุบาสิกา
อืม ครับ
จนเดินได้บทนี้
อืม นี่ก็คือที่มาที่ไปนะครับของเอ่อคาถาและก็การสร้างตะกรุดพลิกชีวิตนะครับ
แต่ตะกรุดพลิกชีวิตนั้น
ครับ
ก่อนจะออกจากวัดสี่พันต้น
ครับ
หลวงปู่มีหนังสือใบลานเล่มหนึ่ง
ครับ
ว่าเณรก่อนจะออกจากวัด
ครับ
ให้ศึกษาให้ได้อย่าให้ใครสบประมาท
อืม ครับ
ด้านนี้
ครับ
อามาเป็นเณรน้อยถามหลวงปู่ว่าคาถาอะไรหลวงปู่
ครับ
คาถาพลิกชีวิต
อืม
ถ้าอายุใกล้จนถึงอายุห้าสิบแล้ว
ครับ
ให้ทำตะกรุดพลิกชีวิต
อืม
เพื่อให้อุบาสกอุบาสิกาไปใช้
ครับ
จะเกิดมรรคได้ผลและเจริญรุ่งเรือง
อืม แล้วปัจจัยที่ได้จากการสร้างตะกรุดพลิกชีวิต นี่คือนำมาร่วมในการซื้อเครื่องมือแพทย์ด้วยไหมครับ
อ่าจริงๆนั่น
ครับ
หลวงปู่ขัน
ครับ
สอนโหราศาสตร์ให้
ครับ เป็นวิชาอะไรครับหลวงพ่อ
ตรวจดวงชะตา
ตรวจดวงชะตา
ใครจะตายหรือจะเป็น
ครับ อืม
ใครจะค้าหรือจะขาย
ครับ
ใครจะทำธุรกิจต่างๆมักลูกศิษย์มักจะขึ้นสำนักสงฆ์ธรรมชัยจังหวัดน่าน
ครับ ครับ
ไปตรวจดวงชะตาว่าจะทำได้ไหม
อืม
แต่เรื่องนี้แล้วแต่
ครับ
ใครจะเชื่อไม่เชื่อฉันไม่ว่า
ก็เรียกว่าเป็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ต้องลองมาสัมผัสเอง
แต่ แต่หลวงปู่
ครับ
ก็บอกว่าเอาตัวนี้เถอะลูกเฮ้ยตะกรุดชุบชีวิตปอกแดง
อืม ครับ
พลิกชีวิตให้เกิด
ครับ อืม นี่คือเป็นที่มาของตะกรุดพลิกชีวิตนะครับ
ตะกรุดโทนธรรมชัย
ต้องเรียกตะกรุดโทนธรรมชัยใช่ไหมครับ
รุ่นพลิกชีวิตใหม่
อ๋อ เป็นรุ่นพลิกชีวิตใหม่ด้วยนะครับ แล้วปัจจุบันนี้ลูกศิษย์ลูกหาเยอะแค่ไหนครับที่มีตะกรุดไว้ติดตัวครับหลวงพ่อ
ซึ่งอาตมาภาพได้ทำตะกรุดอันนี้
ครับ
พศ
ครับ
เปลี่ยนพศห้าเจ็ดกับห้าแปด
อืม
เพิ่งทำขึ้นมา
อันนี้เป็นเป็นล็อต
ประมาณสองสามเดือนเอง
อ๋อ นี่เป็นล็อตหลังสุดนะครับ
ใช่
อ๋อ ครับ
สองสามเดือนเอง
ครับ เรียกว่าเป็นเหมือนกับรุ่น Limited Edition ก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชม
รุ่นนิมิตเปิดดวงชะตาพศปีแพะรับโชค
อืม ครับ
ทั่วกัน
แสดงว่าคาถาหรือว่าวิชาต่างๆที่ ได้มาจากหลวงปู่ขันเนี่ย ทั้งหมดถูกรวมมาอยู่ในตะกรุดดอกนี้
เป็นตะกรุด เชื่อมกระดูก
ครับ
ให้ติดต่อกัน
ครับ
ให้เจริญก้าวหน้าเปิดทางดำเนินชีวิตใหม่คือตะกรุดโทน
ครับ อืม
ธรรมชัยพลิกชีวิตใหม่
พลิกชีวิตใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่สนใจนะครับ อยากจะได้ตะกรุดโทนธรรมชัยไปบูชาแล้วก็ติดตัวไว้เพื่อพลิกชีวิต โดยเฉพาะคนที่ดวงชงดวงตกในปีนี้นะครับ ปีชงก็ทราบกันอยู่แล้วว่ามีปีนักษัตริย์ใดบ้างนะครับ ก็ติดต่อได้มาที่ call center ของทางรายการนะครับ เรามีคำแนะนำที่ดีๆ ที่จะให้คุณผู้ชมได้บูชาตะกรุดไปนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปคุยกับลูกศิษย์ที่มีประสบการณ์ในการบูชาตะกรุดไป ว่าบูชาไปแล้วพลิกชีวิตยังไงดียังไงนะครับ ติดตามได้ในช่วงหน้าครับ ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้คุยกับครูบาธรรมชัยไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้นั่งอยู่กับลูกศิษย์ที่มีโอกาสได้เช่าบูชาตะกรุด แล้วก็สักยันต์พลิกชีวิตไปนะครับ เรามาคุยกันว่าหลังจากที่บูชาตะกรุด แล้วก็สักยันต์พลิกชีวิตไปแล้ว มีความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของพี่เขาอย่างไรนะครับ สวัสดีครับพี่เจี๊ยบครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม เบื้องต้นผมถามก่อนว่า ก่อนที่พี่จะมารู้จักหลวงพ่อเนี่ย
ค่ะ
พี่มีปัญหาในชีวิตยังไงบ้างครับ
ก็มีปัญหาเกี่ยวกับการเงิน
ครับ
พิษของเศรษฐกิจที่ทำให้เราค้าขายไม่ดี อะไรอย่างเงี้ย
ครับเป็นเรื่องการเงินเป็นหลัก
เป็นหนี้สิน
อ๋อ
ค่ะ
เท่าไหร่พอจะบอกได้ไหมครับ
เป็นล้านอะค่ะ
เป็นหลักล้านเลย
ค่ะ หลักล้าน
อันนี้คือการกู้เงินนอกระบบ ใช่ไหมฮะ
ด้วยค่ะ
ด้วย
ค่ะ
ในระบบด้วยไหมฮะ
ด้วยค่ะ
ทั้งสองระบบเลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นหนี้ทั้งนอกระบบและก็ในระบบนะครับ
ค่ะ
หลักล้าน
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยคือต้องส่งดอกเดือนรายวันหรือว่ายังไงเท่าไหร่บ้างครับ
คือ คือส่ง ส่งเป็นรายวันด้วย แล้วก็ส่งทั้งดอกอย่างเดียวด้วยค่ะ
ครับ อ่า รายวันเท่าไหร่ครับพี่
ก็ประมาณ เจ็ดแปดพัน ค่ะ
แปดพันตีสักประมาณหมื่นหนึ่งกลมๆง่ายๆ
ค่ะค่ะ
อันนี้คือรายวันนะครับ
ค่ะ
รายเดือนก็มีอีกต่างหาก
ค่ะ
โอ้โหแล้วประทานโทษนะครับพี่ทำอาชีพอะไรครับ
ค้าขายค่ะ
ค้าขาย
ค่ะ
ค้าขายในตลาดธรรมดาเป็นเพื่อง่ายๆว่าเป็นแม่ค้าธรรมดาเนี่ย
ทำ ตลาดสดธรรมดาใช่ค่ะ
โอ้โหพี่แสดงว่าพี่ต้องขายของวันละหลายหมื่นเลยนะเนี่ย
ก็ประมาณนั้นค่ะ
ใช่ไหมครับถึงจะส่งได้วันละแปดพันเนี่ย
แต่ตอนหลังนี้มันก็ไม่ ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะเราก็ต้องเหมือนกับ
ใช่ไหมครับ
ต้องหามาให้เขาอะค่ะ
อืม คือฟังจากที่พี่เล่าเมื่อกี้ก็คือว่าส่งรายวันวันละแปดพันหรือหมื่นหนึ่งเนี่ยส่งมาเป็นเวลาประมาณหกเดือน
หกเดือนค่ะ
ก่อนที่จะมาเจอหลวงพ่อ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วพี่เจอหลวงพ่อได้ยังไงครับ
ก็มี มีพี่คนหนึ่งเขาแนะนำมาค่ะ
ครับ
เขา เอานำเบอร์โทรของหลวงพ่อเนี่ยให้มาค่ะ
ครับ ตอนนั้นรู้สึกยังไงถึงว่าถึงอยากจะมามาพบหลวงพ่อ
ก็คือคนเรามีความทุกข์นะคะมันก็เลยแบบเราก็อยากหาที่พึ่งทางจิตใจเนี่ยก็มาเลยค่ะ
ครับ
ได้เบอร์โทรมา
ครับ
ก็มาวันนั้นเลย
อ๋อโทรมาคุยก่อน
โทรมาถามว่าท่านอยู่ไหมค่ะ
อยู่ที่ไหนยังไงใช่ไหมฮะ
อยู่ที่ไหนใช่ค่ะ
แล้วก็มา
ค่ะ
อ๋อ แล้วมาวันแรกท่านทักอะไรยังไงบ้างครับ
ท่านก็เหมือนกับท่านบอกว่าพี่มีกรรม
อืม
มีกรรมเยอะ
ครับ
ท่านก็แนะนำให้ถวายเครื่องกรรม
เป็นยังไงฮะถวายเครื่องกรรม
ก็คือแก้กรรมของเราอะ ก็เป็นพวกเครื่องบวชเป็นบาตรผ้าไตรจีวรตาลปัตรอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ อ๋อ
เหมือนเครื่องบวชทั่วไปอะ แต่เป็นของล้านนาค่ะ
แล้วหลังจากถวายเครื่องบวชแล้ว
ค่ะ
ชีวิตดีขึ้นไหมครับ
ก็มันก็มีข่าวดีเข้ามา
ครับ
ข่าวดีเข้ามาทำให้เราได้แบบ
มีกำลังใจ
มีกำลังใจขึ้นมา
แล้วหลังจากถวายเครื่องบวชไปแล้วเนี่ย ตะกรุดกับการสักนี่ตามมาเมื่อไหร่ครับ
อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
อาทิตย์เดียว
ค่ะ
แล้วตะกรุดกับสักเนี่ยหลวงพ่อบอกตั้งแต่ตอนแรกไหมครับว่าจะต้องบูชาแล้วก็สัก
ท่านพูดกับเพื่อนพี่ไปค่ะ
ครับ
ค่ะ แต่ตัวพี่อะไม่ชอบเรื่องการสัก
อืม
พี่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาสัก
คือ เพื่อนพี่เจี๊ยบนี่อยากจะมาสัก
ค่ะ
อ๋อ แล้วมารอบหลังหลังจากถวายเครื่องบวชแล้วเนี่ย ยังไงถึงได้บูชาตะกรุดแล้วก็ยังไงถึงได้สักครับ
ก็ไม่ได้ทีแรกก็ไม่ได้ตั้งใจสัก เพราะว่าเพื่อนเขาจะมาสัก
ครับ
แต่เพื่อนพี่เขากลัว เขาก็เลยผลักพี่เข้าไปสักก่อน
อืม
พี่ก็เลยได้สักก่อน
อ๋อ ได้ลองยาเลย
ได้ลองก่อนเลย ตอนนั้นเราก็ตั้งใจหาเงินมาใช้หนี้เนาะ
ครับ
คือพี่มีที่อยู่แปลงหนึ่ง
ครับ
พี่ก็บอกประกาศขายมาสี่ห้าปีแล้ว
ครับ
ก็ยังขายไม่ได้สักที ทีนี้พี่ก็เลยลองขอ คือจากการที่พี่ถวายเครื่องบวชตั้งจิตของเราอะ
ครับ
อธิษฐานจิตว่าขอให้มีคนมาซื้อที่เรานะอะไรเงี้ย เราจะได้
อืม
เอามาปลดหนี้
ครับ แล้วที่ตรงนี้ผมถามนิดนึงว่าอยู่ที่ไหน แล้วราคาประเมินเท่าไหร่ครับ
อยู่จังหวัดตราดค่ะ
จังหวัดตราดนะครับ ที่สวยไหมฮะ
ค่ะ ก็สวยนะ สำหรับพี่ว่าสวยค่ะ
<laughs> ราคาประเมินแล้วครับ
ประมาณสองล้านค่ะ
สองล้านนะฮะ
ค่ะ
แล้วพี่ติดป้ายขายเท่าไหร่ครับ
สี่ล้าน
สี่ล้านนะครับ แล้วขายมากี่ปีครับ
สี่ห้าปีแล้วค่ะ
สี่ห้าปี <laughs> ราคาประเมินสองล้านนะครับ ติดขายสี่ล้าน
ค่ะ
ขายมาสี่ปีขายไม่ได้
ค่ะ
แหม <laughs> แล้วถ้าถ้าขายสักสามล้านนี่ยังพอว่า
<chuckles>
<laughs> พี่เล่นสี่ล้านเลย
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงต่อครับทีนี้
ก็มีคนติดต่อเข้ามา
ครับ
ติดต่อเข้ามาเลย แล้วเขาก็ ตัดสินใจไม่นานอ่ะ เขาก็ตกลงใจซื้อเลยค่ะ
อืม แล้วการมัดจงมัดจำอะไรเป็นยังไงฮะ
ตอนแรก เขาวางมัดจำให้พี่ก่อนเลยล้านหนึ่ง
หนึ่งล้านบาท
ค่ะ
ก็ครึ่งหนึ่งของของราคาทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ผมขออนุญาตทบทวนนะฮะ พี่บอกว่าพี่ประกาศขายที่มา สี่ถึงห้า ปี
ค่ะ
ขายไม่ได้เลย
ค่ะ
มาพบหลวงพ่อถวายเครื่องบวช
ค่ะ
บูชาตะกรุด
ค่ะ
แล้วก็สักยันต์พลิกชีวิต
ค่ะ
ขั้นตอนตรงนี้เนี่ยใช้เวลาจนถึงวันที่พี่ได้เงินมัดจำเนี่ย
ค่ะ
นานแค่ไหนครับ
ถ้ารวมก็ประมาณเดือนหนึ่งอะค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เดือนเดียว
เดือนเดียวค่ะ
พลิกเลย
พลิกชีวิตเลยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับ
เราสบายใจขึ้น
อืม
ปลดหนี้ได้ไปบางส่วน
ครับ อืม
ก็คือทำให้เรา ชีวิตเราดีขึ้นน่ะค่ะค้าขายอะไรก็ดีขึ้น
ครับ ครับคุณผู้ชมครับก็ ได้ยินจากปากลูกศิษย์แล้วนะครับที่มีประสบการณ์ในการเช่าบูชาตะกรุด
ตะกรุดพลิกชีวิตค่ะ
ตะกรุดพลิกชีวิตนะครับของครูบาธรรมชัยจังหวัดน่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังมีลูกศิษย์ที่มีประสบการณ์อีกหลายท่าน เราจะได้นำมาสัมภาษณ์และก็นำมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เจี๊ยบที่มาให้คำสัมภาษณ์เป็นวิทยาทานขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับผมอยู่กับลูกศิษย์อีกหนึ่งท่านที่มีประสบการณ์ในการบูชาตะกรุด
จุดธรรมชัย
ตะกรุดธรรมชัยอ่านะฮะคุณพี่อะไรครับ
ซุปเปอร์น้อยครับ
ซูเปอร์น้อยนะครับครับเอ่ออยากให้พี่แนะนำตัวนิดนึงว่า
ครับผม
ชื่ออะไรทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ครับผมซุปเปอร์น้อยเป็นผู้จัดการตลกบิลลี่เพียรรักษ์
ครับ
รับจัดงานดนตรีอีเวนต์ทุกๆงานแล้วก็รับทำโต๊ะจีน
โต๊ะจีนด้วยนะครับ
ครับ
ก่อนที่พี่จะมาเจอหลวงพ่อนี่มีประสบการณ์ปัญหาในชีวิตยังไงบ้างครับ
ก็คืองานไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยเข้ามาหลังจากที่มาพบหลวงพ่อก็เข้ามา หาหลวงพ่อบ่อยๆ
ครับ
พักนี้งานเข้าเยอะครับ
อืมก่อนที่จะมาเจอหลวงพ่อนี่คือตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ท่านมาอยู่ได้ประมาณสักสองเดือนอยู่ที่นี่ประมาณสักสองเดือน
สองเดือน ก็คือเร็วๆนี้เองใช่ไหมฮะ
ครับเร็วๆนี้ก่อนที่ท่านจะมามาอยู่
อ๋อครับนั่นหมายความว่าพี่ประสบปัญหาในเรื่องของการงานมาตลอด
มีมีปัญหาตลอดเลยครับ
ที่ผ่านมา ครับแล้วทีนี้พอมาเจอท่านเนี่ยท่านแนะนำอะไรยังไงบ้างครับ
ท่านก็ให้บูชากระจุดไป
แล้วพอได้ตะกรุดไปบูชาเนี่ย มีความเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตบ้างครับ
เปลี่ยนมากครับ
ยังไงครับพี่
แม้กระทั่งทาง ภรรยา
ครับ
ต่างประเทศเขาติดต่อมาให้ไปทำกับอาหารประเทศญี่ปุ่น
โอ้โห
คงจะเดินทางวันที่สิบห้านี่แหละ
สิบห้าที่จะถึงนี้นะฮะ
เขาลง ครับเขาลงมารับแล้ว
มารับถึงที่เลย
เขามาแล้วครับ
โอ้โห
ตอนนี้เขามารออยู่แล้ว
แล้วโอ้ผมพูดแล้วขนลุก
แล้ว แล้วภรรยาก็มาหาหลวงพ่อ
ครับ
จะได้ไปไหมหลวงพ่อก็บอก
อืม
ไป
ครับ
ได้ไปได้ไป
อืม
โต๊ะจีนก็เข้าเดือนหนึ่งประมาณสามงานสี่งาน
โอ้โห
งานนึงก็ห้าสิบโต๊ะ
ห้าสิบโต๊ะนะฮะ
ห้าสิบโต๊ะก็กำไรประมาณสามหมื่น
สามหมื่น
สามหมื่นขึ้นครับ
ต่องานนะฮะ
ต่องานครับ
เดือนหนึ่งสามสี่งาน
ครับสามสี่งานแล้วเดือนเฉพาะเดือนนี้สามงานแล้ว
สามงานนะครับ
เดือนที่สิบห้าที่สิบ
กำไรประมาณสามหมื่น
ต่องานครับ
ต่องานนะฮะ
ครับผม
คูณสามก็เก้าหมื่น
ครับ
เกือบแสนเลย จากที่ไม่ค่อยมีงาน
ใช่ครับแล้วก็มีดน
อันนี้เฉพาะโต๊ะจีนนะคุณผู้ชม
วัดโต๊ะจีนครับ
และตลกล่ะครับ
ตลกก็รับงานละสองหมื่น
สองหมื่น
สองหมื่นเรา
เดือนหนึ่งมีงานเยอะแค่ไหนครับ
ก็ประมาณไม่เกินสิบงาน
ไม่เกิน <laughs> ไม่เกินสิบงาน
ไม่เกินสิบงาน
สิบคูณสองหมื่นนี่มันสองแสนนะครับพี่
ครับแล้วก็ดนตรีอีก
ดนตรีอีกนะครับคุณผู้ชม
ดนตรี
สองแสนกับโต๊ะจีนเนี่ย เท่าไหร่นะฮะ
คือ
แสนแสนกว่าบาทเกือบเกือบแสนนะฮะ
ครับ แล้วด้านดนตรีก็ถ้ามีโต๊ะจีนก็ต้องมีดนตรีออกพร้อมกับโต๊ะจีนนะ
อ๋อมันเป็นคู่กันใช่ไหมครับ
คู่กันครับ
โอ้โห
คือตลกก็มาจอยในการกับ โต๊ะจีนด้วย
อืม อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าแล้วแต่บุญกรรมของแต่ละคน ไม่ใช่ว่าเราทำความชั่วหรือทำเรื่องไม่ดีไว้มากมายเนี่ยหวังว่าจะมาพึ่งตะกรุดอย่างเดียว และจะพลิกเนี่ย มันก็ยากนะครับถ้าเราไม่ปฏิบัติตัวด้วย
ครับ
คุณพี่เข้าวัดสวดมนต์บ้างไหมครับ
ประจำครับ
ประจำเลย
แล้วก็อุทิศตนว่าจะมารับใช้หลวงพ่อ
ครับ
บ่อยๆถ้าว่างจากงานที่ไม่มีงาน
ครับ
จะเข้ามารับใช้หลวงพ่อจะไปไหนมาไหน
อืม ครับ
ครับ
นั่นแหละครับทำความดีด้วยเสริมกับวัตถุมงคลที่ครูบาอาจารย์ท่านสร้างขึ้นมา
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่นะครับผู้ชมเป็นประสบการณ์ตรงจากลูกศิษย์ที่ได้บูชาตะกรุดธรรมชัย
ครับผม
นะครับ ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็มาถึงช่วงท้ายรายการของวันนี้นะครับเราได้คุยกับหลวงพ่อไปแล้วในเรื่องของประวัติความเป็นมาของท่านแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนสรรพวิชาให้ท่านมาแล้วก็ได้คุยกับลูกศิษย์ที่มีประสบการณ์โดยตรงในการบูชาตะกรุดไป ผมจะมาเจาะลึกในช่วงสุดท้ายว่าตะกรุดธรรมชัยนี้นะครับมีมวลสารอะไรบ้างใครเป็นผู้ปลุกเสกแล้วก็มีคณาจารย์กี่ท่านที่ร่วมปลุกเสกด้วยกันนะครับ หลวงพ่อครับตะกรุดนี้คือปลุกเสกทั้งหมดกี่คณาจารย์ครับ
คำว่าตะกรุดโทน
ครับ
ธรรมชัย
ครับ
รุ่นพลิกชีวิตใหม่
ครับ
แต่ เป็นการสะสมมวลสาร
ครับ
แต่พศปี
ครับ
สี่สิบสาม
โอ้โหสะสมมาตั้งปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ
คือการสะสมมวลสารเป็น
ครับ
พระไตรจีวร
อ๋อ เป็นผ้าไตรจีวรที่เราถวายพระทั่วๆไปนี่นะครับ
เจริญพร
อ๋อ
เพราะอาตมาภาพไปปลูกเสก
ครับ
องค์แรก
ครับ
คือหลวงปู่คณาจารย์ที่อยู่พม่า
อ๋อ
หรือถ้าคุยกับภาษาพระว่าสังฆราช
ครับ สังฆราช
ของพม่า
ของ ของพม่าเลยนะครับ โอ้โห แล้วถัดมาที่สำคัญสำคัญนี่มีใครบ้างครับ
และองค์ที่สอง
ครับ
ปลูกเสกต่อมา
ครับ
คือหลวงพ่อสุภา จากภูเก็ต
อ๋อ หลวงพ่อสุภานี่เคยได้ยินชื่อ
อำเภอฉลอง
ครับ
อายุร้อยกว่าปี
ครับอ๋อ
แล้วก็ปลูกเสกต่อมามวลสาร
ครับ
หลวงพ่ออุตตมะ
หลวงพ่ออุตตมะ
พศปีสี่สิบเจ็ด
อ๋อซึ่งตอนนั้นท่านก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ
ยังมีชีวิตอยู่
ครับ
แล้วก็ต่อมาก็จะมีหลวงปู่ก้านวัดห้วยใหญ่
ครับ อืม
ชลบุรี
ครับ อืม แล้วที่เด่นๆนี่ขออีกสักสองสามชื่อครับหลวงพ่อ
หลวงปู่ขัน
หลวงปู่ขันคือ
ขันแปลว่าขันธะแปลว่าห้า
ครับ อืม คืออาจารย์ของหลวงพ่อเอง
เป็นหลวงปู่ที่สอนวิชาให้
ครับ
ที่เสกผ้าจีวรทำมวลสาร
อ๋อ ครับ
ตะกรุดพลิกชีวิตใหม่
อืม
ให้ลูกศิษย์บูชา
ครับ
หรือติดตามหรือติดตัว
ครับ
บูชาไปให้เจริญรุ่งเรือง
อืม ตะกรุดนี่คือทำจากแผ่นทองเหลืองหรือว่าทองแดงครับ
เป็นแผ่นทองเหลือง
อืม ทองเหลืองนะครับ
แล้วก็ครอบด้วยจีวร
ครับ คือจีวรที่หลวงพ่อนำไปให้คณาจารย์ท่านปลุกเสกทั้ง ทั้ง ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่
ทั้งหมดกี่รูปครับหลวงพ่อ
ทั้งหมดสองร้อยยี่สิบเจ็ดลูก
สองร้อยยี่สิบเจ็ด รูปก็คือเท่ากับจำนวนศีลที่พระภิกษุถืออยู่นั่นเองใช่ไหมครับ
เจริญพร
โอ้โห คุณผู้ชมคิดดูนะครับว่าพระเกจิจำนวน สองร้อยยี่สิบเจ็ด รูป ร่วมกันปลุกเสกอาจจะต่างกับต่างวาระกันคนละเวลาใช่ไหมครับแต่ทั้งหมด
เจริญพร
สองร้อยยี่สิบเจ็ด ท่านไม่ธรรมดานะครับ และที่สำคัญคือหลวงพ่ออะไรบ้างครับที่มีชื่อเสียงที่ช่วยปลุกเสกครับ
หลวงปู่บุญมี
ครับ
ที่จังหวัดพะเยา
อืม
หลวงปู่อินตะรังสี
อ๋อ
ที่เชียงใหม่วัดกุเต้าหลวงพ่อครูบาทองสุข
อืม
ที่เชียงใหม่ก็มีหลวงพ่อครูบาบุญชุ่ม
อ๋อครูบาบุญชุ่มด้วยนะครับคุณผู้ชม
ที่พม่า
อ๋อ ครับ
หลวงปู่ครูบาเทียง
อืม
วัดศรีสองเมืองแก่น
ครับ
เชียงใหม่
ครูบาเทืองใช่ไหมครับ เห็นในเห็นข่าวในอินเทอร์เน็ตนะครับ มีหลวงพ่อเสือดำด้วย
ก็มีหลวงพ่อเสือดำปลุกเสกมวลสาร
อืม
กับคุณโยม
ครับ
เสือมเหสวน
อ๋อ ที่ท่านเพิ่งเพิ่งเอ่อเสียชีวิตไป
แล้วก็เสียใบแต่ที่ขาดไม่ได้
ใช่ไหมครับ ครับ
ศิษย์เอกหลวงปู่ทบ
ศิษย์เอกหลวงปู่ทบใครครับ
หลวงปู่คุยวัดทรัพย์ตะเคียน
อ๋อ
เพชรบูรณ์
หลวงปู่คุยวัดทรัพย์ตะเคียนจังหวัดเพชรบูรณ์ เอาละครับคุณผู้ชมครับ สรุปได้ว่าคุณผู้ชมที่สนใจจะเช่าบูชาตะกรุดโทนธรรมชัย รุ่นพิเศษรุ่นนี้เลยนะครับ จัดทำขึ้นใหม่ล่าสุดนี่นะครับ สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็คุณผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดทั่วประเทศก็ตามนะครับ ถ้าอยู่ทางภาคเหนือนะครับ ก็สามารถบูชาได้ที่
สำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมธรรมชัย
ครับสำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมธรรมชัย
อำเภอเมืองจังหวัดน่าน
ครับอำเภอเมืองจังหวัดน่านนั่นเองนะครับ หรือถ้าไม่สะดวกก็โทรมาสอบถามที่รายการเราด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้วต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในเทปหน้า สวัสดีครับ